น้ำตาลในเลือดสูงนี่เป็นภัยเงียบอย่างมากเลยนะคะ ที่จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเสื่อมลงไปทุกระบบ ตั้งแต่ระบบหัวใจและหลอดเลือด เสี่ยงต่อเส้นเลือดในสมองตีบตันแตกแล้วยังทำให้ไตวายเรื้อรังได้อีกด้วย
เบาหวานประเภทที่หนึ่งพี่เปิ้ลเคยเห็นไหมที่แบบผอมผอมแห้งเลย
เห็นสิคะพี่ยังคิดว่าอุ๊ยตายไม่ใช่เบาหวานมั้งยังเข้าใจอย่างนี้
อันตรายกว่าเบาหวานอ้วน
เหรอคะ
ยังมีคนไข้อยู่คนหนึ่งตอนอายุยี่สิบเก้าอ่ะน้ำตาลปกติ แล้วอยู่เขาน็อกไปวันรุ่งขึ้นตื่นมาน้ำน้ำตาลพันห้า
โอ้โห ตายแล้ว แค่คืนเดียวนะคะ
แล้ว ใช่แล้วมันก็จะมีผลกับไตอะไรอย่างเงี้ยแต่มันมีเคสแบบเนี้ยที่ที่ออสเตรียของคุณตุ๊กกี้ที่ไทยทำอ่ะใช้สารสกัดใบหม่อนกับลูกหม่อนแล้วเด็กอายุสิบสองพี่เปิ้ลหมอสั่งฉีดอินซูลิน
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วไม่ได้ฉีด
เขาทานไปนานไหมคะ
ไม่นานอ่ะไม่กี่เดือนเป็นสูตร
ใช้ผลหม่อนเนี่ยนะคะ
Mulberry Fruit and Leaf
ค่ะ สารสกัดจากผลหม่อนกับใบหม่อนค่ะ
กับใบหม่อน สูตรนี้ปรากฏว่าที่ออสเตรียของคุณตุ๊กกี้อ่ะเด็กอายุสิบสองแล้วสุดสุดท้ายไม่ได้ฉีด
อืมต้องขอบ
หมอยกเลิกการฉีด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะของคนที่เป็นเบาหวานมักจะเจอในคนที่อายุเกินสี่สิบขึ้นไปอาจจะมีพันธุกรรมหรือไม่มีก็ได้
อืม
แต่มันเกิดจากการกินจนเป็น
ส่วนใหญ่
จนเป็นเบาหวาน